สวัสดีสวัสดีครับผมชื่อสนุกทัวร์เปิดธรรมะ สวัสดีครับชื่อสนุกทัวร์ธรรมะเปิดฟัง โอ้ยโทษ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  ขออนุญาตตั้งกล้องนะฮะ โอเค ก็จะมี อุปกรณ์เสริมหน่อยนะฮะ นี่สแบงค์ กับตัวนี้นะฮะ จะนั่งเมื่อกี้ด้วยกันนะฮะแล้วก็จะ มีที่ชาร์จนะครับก็เสียบเอาไว้ค้างเอาไว้นะฮะแล้วกลัวว่าเข้าถ่ายไปเรื่อยเนี่ยมันคือมันคือมันจะมันจะตัดให้เอง ขออนุญาตนั่งทีนะครับ โอเค ดูคนจะ เราจะเปิดธรรมะด้วยกัน ผมเลือกพาร์ทตัวนี้ครับชื่อช่องครับ นี่นี่นี่ แล้วดู เราจะ เป็น ขออนุญาตจะแปะ ชื่อทาง YouTube นะเป็นชื่อคลิป โอ้พาเทศเยอะนะครับทุกคน ก็จะมานั่งคุยกันครับ อันแรกนะครับ อันแรกขาซ้ายจับ วางนี้ ค่ะ เอาแบบนี้เอาหลังตรงมือทำกับปังย่า แล้วก็นั่งที่เรือผมโอเคนี่เป็นธรรมะนะครับ
เมื่อเกิดไฟเมื่อเกิดน้ำท่วม น้ำท่วมก็ทำให้ รู้เลยว่าไม่มีอะไรที่เป็นของเราอย่างแท้จริง อย่างบางคนปล่อยวางในร่างกายเนี่ย เพราะ ถูกน้ำกรดสาดหน้า อย่างเรื่องของเค้กเนี่ยที่พูดเล่าเมื่อสองสามวันก่อน แต่ก่อนนี่หลงไหลในหน้าตาของตัว พอโดนน้ำคนผู้ชาย สาดน้ำกรดใส่หน้าก็ เป็นทุกข์มากอยากจะฆ่าตัวตาย แต่ว่าตอนหลังก็ทำใจได้ เพราะได้เรียนรู้ว่าเออร่างกายหน้าตามันไม่เที่ยงนะ ถึงแม้ว่าไม่โดนน้ำกรดสาด ไม่เสียโฉมวันนี้วันหน้ามันก็ต้องเสื่อม ต้องเสียไปเพราะความแก่ความชรา ถูกน้ำกรดสาดแทนที่จะโกรธผู้ชายที่สาดน้ำกรดกลับขอบคุณเขา ที่ทำให้ ได้เรียนรู้การปล่อยวาง ปล่อยวางอะไรปล่อยวาง หน้าตาของตัวแล้วก็ทำให้เขาปล่อยวางเรื่องอื่นด้วย ตอนหลังนี่ใครจะมาพูดใครจะมาวิจารณ์ใครจะมามานินทาเขาเขาก็ไม่ทุกข์แล้ว เพราะเขาได้เรียนรู้นะจากเหตุร้าย นะ อันนี้ก็อย่างที่พูดเมื่อวานนะว่าในเคราะห์มีโชคนะ ถูกน้ำกรดสาดนะ แต่ว่า ในสุดก็เกิดปัญญาขึ้นมา
ขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตนะครับแป๊บนึงจะนั่ง ต้องพ่วงก่อนนะเพื่อมันแบตมันเร็วมากนะฮะถ้าทำทางแบบนี้เนี่ย ต้องเสียบพ่วงครับ ถ้าเผื่อมันจะแบตหมดนะฮะมันจะมีตัวนี้ยื้อเอาไว้ให้ ขออนุญาตนะครับ เสียบเอาไว้เลย อันนี้ผมเพื่อนะฮะเผื่อว่าเผื่อมัน จะ แบตมันจะ หมดแล้วนะครับ หน้าต่อหน้าต่อนะครับ
ทำให้ใจนี่ปล่อยวางได้ ให้ลองพิจารณาดูเถอะนะความทุกข์ของคนเราเนี่ย เมื่อพิจารณาไปถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ มีสาเหตุอยู่ที่ความยึดมั่นถือมั่น นะไม่ว่าจะเป็นยึดมั่นถือมั่นในอดีตในอนาคต ในปัจจุบัน ในความคิดปรุงแต่ง โดยเฉพาะความยึดมั่นในตัวกูของกู นะ ไม่ว่า สิ่งที่ยึดมั่นนั้นจะเป็นทรัพย์สมบัตินะจะเป็นความคิด นะหรือว่าจะเป็นสิ่งที่ไม่มีจริงนะเช่นตัวกูของกูเนี่ยตัวกูเนี่ยมันไม่มีจริงนะ แต่ก็ไปยึดมั่นถือมั่นเพราะว่า ไปหลงคิดว่ามันมี ไอ้ตัวกูนี่ก็เป็นความคิดปรุงแต่งอย่างหนึ่ง ที่คนเนี่ย ไปหลงเชื่อว่ามันมีจริงอันนี้เพราะเพราะ อวิชชา เพราะไม่เห็นความจริง ด้วยเหตุนี้เนี่ยพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าจะสรุปคำสอนของพระองค์เนี่ย นะ ในเรื่องการ เป็นอิสระจากความทุกข์นะก็สรุปด้วยข้อความที่ว่า ธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นะ ธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นอันนี้เป็นเป็นพุทธภาษิตนะ ซึ่งสรุป นะถึง เหตุ หรือว่า สาเหตุของการพ้นทุกข์ จะพ้นทุกข์ได้นี่ก็ต้อง รู้จักวาง แต่คนเดี๋ยวนี้นี่ อย่าว่าแต่วาง ปล่อยวางกิเลสปล่อยวางความโกรธปล่อยวางอดีตอนาคตเลยนะ แค่ปล่อยวางโทรศัพท์ก็ยังไม่ยอมวางกันนะ เวลากินข้าวเนี่ยก็ยังถือโทรศัพท์กำโทรศัพท์ไว้แน่นนะ เวลา บางทีแม้กระทั่งเวลาเข้าห้องน้ำก็ยังกำเอาไว้ มีหลวงพ่อหนึ่งท่านบอกท่านสอนโยมนะบอกวางวางบ้างเถอะโยม โยมก็ถามว่า ปล่อยวางความโกรธไปวางกิเลสใช่ไหมครับหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกเปล่าหรอก วางโทรศัพท์ของแกต่างหากนะ เพราะว่าขณะที่ฟังเทศน์ก็ยังกำโทรศัพท์ไว้แน่นเลย แค่วางโทรศัพท์ก็ยังวางไม่ได้นะ แต่จะจะวางกิเลสวางความโกรธนี่วาง ความคิดปรุงแต่งยิ่งยากใหญ่ อันนี้มันก็เป็น เป็น เป็นเคราะห์นะของคนสมัยใหม่ คนสมัยใหม่นี่ก็มีโชคนะมีเทคโนโลยีมีสิ่งอำนวยความสะดวก ทุ่นเวลาทุ่นกำลังทุ่นแรงกาย นะคนสมัยก่อนก็คงจะอิจฉานะ แต่ว่าในโชคก็มีเคราะห์นะ ในความโชคดีของคนสมัยใหม่มันก็มีเคราะห์คือมันไปยึดติดกับ สิ่งต่างๆมากมาย โดยเฉพาะเทคโนโลยี แต่ที่จริงแล้วก็ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีเช่นโทรศัพท์ นะ อันนี้รวมไปถึงเสื้อผ้าหน้าผมด้วยเดี๋ยวนี้ก็ติดกันมากยึดติดกันมาก และล้วนแต่เป็นเรื่องที่หยาบๆทั้งนั้น ไอ้เรื่องที่หยาบนี่ยังปล่อยวางไม่ได้ และเรื่องละเอียดอ่อนนะเช่น กิเลสอวิชชา ความยึดมั่นถือมั่นนี่มันจะ ความยึดมั่นถือมั่นในตัวกูเนี่ยจะวางได้อย่างไร ไอ้ตัวกูของกูนี่เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะมันละเอียดอ่อนยิ่งกว่า รูปธรรมทั้งหลายที่พูดมาสิ อันนี้ก็เป็น หัวใจสำคัญนะของวิชาชีวิตนะ วิชาชีวิตเนี่ยไม่ได้สอน เฉพาะเรื่อง ความสุข ความทุกข์ ว่า มันได้แก่อะไรบ้างเท่านั้นนะถึงที่สุดก็จะพาเรามาสู่ความจริงที่ว่า เหตุแห่งทุกข์คืออะไร และอุปสรรคของความสุขมันคืออะไร ถึงที่สุดแล้วก็คือความยึดมั่นถือมั่นในตัวกูของกูนี่แหละ งั้นถ้าเราไม่รู้จัก ไม่เท่าทันนะ ก็จะหลงจมอยู่ในความทุกข์นะ ไม่ว่าจะถึงแม้ว่าจะ มีความสะดวกสบายเท่าไหร่แต่ว่าใจก็ยังร้อนใจก็ยังทุกข์ ทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ดีนะ แล้วก็พยายามหาทางออกจากมันด้วยการ เพิ่มพูนเจริญสติให้มากขึ้น เจริญปัญญาให้ งอกงามมากขึ้นเพราะสติและปัญญานี่แหละ ที่จะ นำพา ให้เราออกจากทุกข์ได้ อย่างที่หลวงพ่อคำเขียนท่านพูดว่าเนี่ยเห็นทุกข์ก็พ้นทุกข์ นะ ทีแรกเห็นทุกข์ด้วยเห็นทุกข์ด้วยสติก่อนเช่นมีความโกรธเกิดขึ้นมีความเศร้าเกิดขึ้นมีความปวดความเมื่อยที่กายที่ใจอธิกาย ก็เห็นมันดูมัน ไอการเห็นด้วยสติก็ทำให้ไม่ยึดมั่นถือมั่น เห็นความโกรธเกิดขึ้นก็ไม่เป็นผู้โกรธเห็นความปวดเมื่อยเกิดขึ้นก็ไม่เป็นผู้ปวดผู้เมื่อย อันนี้เพราะสติ เมื่อเห็นมันก็พ้นทุกข์ได้แต่เป็นการพ้นทุกข์ชั่วขณะ เผลอเมื่อไหร่ขาดสติเมื่อไหร่ก็ทุกข์ใหม่ จนกว่าจะเห็นด้วยปัญญาเห็นด้วยปัญญาเห็นว่าสิ่งทั้งปวงเป็นทุกข์ ไม่มีอะไรที่น่ายึดถือ